ผู้มีรูปร่างเย้ายวน อีหวานเป็นหญิงกำพร้าที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ หลังวัด เธอได้รับความเมตตาจากหลวงพี่มาโดยตลอด ทั้งข้าวของเงินทองและเครื่องใช้ที่หลวงพี่แอบนำมามอบให้เธอ กิเลสที่ก่อตัวและบาปที่คืบคลาน แรกเริ่มหลวงพี่เพียงแค่ให้เงินช่วยเหลืออีหวาน เพราะความสงสาร แต่ไม่นานความสงสารกลับกลายเป็นความลุ่มหลง เขาเริ่มเพลิดเพลินกับการได้เห็นเธอยิ้มรับของที่เขามอบให้ จนในที่สุด ค่ำคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก เสียงลมพัดโหมกระหน่ำ อีหวานเชิญชวนให้หลวงพี่พักอยู่กับเธอชั่วคราว เวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมง หลวงพี่สิงห์ เจ้าคงเปียกฝนหนาวแล้วสินะ เธอกล่าวเสียงหวานพร้อมกับยื่นมือไปเช็ดน้ำฝนที่เกาะบนใบหน้าของอีหวาน หลวงพี่พระสิงห์รู้ดีว่าการกระทำนี้ผิดศีลอย่างมหันต์ แต่ความอ่อนโยนของอีหวาน การสัมผัสเพียงเล็กน้อยก็ปลุกเร้ากิเลสที่อัดแน่นอยู่ในจิตใจมานานนับปี คืนนั้นจีวรถูกปลดออกกองไว้ที่มุมเรือนของอีหวาน